สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NSG กันอีกครั้งเกมAnnoying Puzzle Game ก็คือเกมปริศนาที่น่ารำคาญเราจะรำคาญไปด้วยกันนะฮะ กับอีก10ด่านนะครับใน part ที่2ของเรา หมดแล้วไว้ก่อน เออ กับในระดับที่10นะโอ้เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย มา เข้ากันเลย ในระดับที่11นะครับมีกองเงินมาให้เขาคงจะซ่อมหน้าต่าง ก่อนนะ
The house is more spacious.
โอเคบ้านมีขนาดกว้างขึ้น อ๋อลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นภาษาไทยด้วย
I feel warmer.
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะครับ
Mom, I want to buy new clothes.
เอาให้ แม่ครับผมอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ ให้คน ชรา
This shirt really suits me.
เสื้อตัวนี้เหมาะจริงๆมีอาหารให้ กินนะครับแล้วก็
We'll have a delicate meal.
เตียง ใหม่
This bed is beautiful.
ประตูใหม่
We don't need to worry about robbers anymore.
เอ้าไม่ใช่เห รอ เงินเหรอ เอานี่ให้อันนี้ ปั๊บ
I feel warmer.
สาวกตัญญู
We'll have a delicious meal.
อ๋อ
We don't need to worry about robbers.
สาวกตัญญู
The house is more spacious.
เอาไป
Mom, I want to buy new clothes.
แม่ครับ
This shirt really suits me.
ปุ๊บ อันนี้
This bed is beautiful.
เตียงใหม่ กล่องนี้ให้ใครอยู่เนี่ยกล่องอะไร มันขยับได้จะต้องมี อะไรสักอย่าง นี้ขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็สเต็ปเต็มก่อน
I feel warmer.
รู้สึกอบอุ่น สาวกตัญญู
We don't need to worry about robbers anymore. The house is more spacious. We'll have a delicious meal. This shirt really suits me. This bed is beautiful.
อันนี้เนี่ย ต้องทำอะไร ประตู สาวกตัญญู โยนกล่องออกไป เอาซ่อนใต้เตียง เอาให้ โยนออกไปข้างนอก ปึ๊บเอาเงินใส่ เอาเงินใส่
The floor is very clean.
อันนี้มันต้องเปิดเหรอ
Mom, I want to buy new Clothes. This dress is so beautiful.
ชุดนี้สวยมาก
I wish I had long black hair.
ฉัน อยากมีผมยาวสีดำ
Mom, I want a new pair of shoes.
อยากได้รองเท้าคู่ใหม่
Dad, I want a new hand. Dear Mom and Dad, I plan to go to the city to get a better job.
งั้นไป พ่อและแม่ฉันแต่งงานเขากรุณาให้สินสอดแก่ฉัน สวัสดี
Mom and Dad, I want
พ่อและแม่ฉัน แต่งงานฉันจะตอบแทนคุณ
Thanks Mom and Dad, I will repay you.
<gasps> เอาอีกไหม โอ้
I feel warmer. This bed is beautiful. The house is more spacious. We don't need to worry about.
เงินน่าจะครบนะ ฮะ
We'll have a delicacy meal. This shirt really suits.
เรียบร้อยแล้วก็
The door is very
เอ้ย สักที ในอันดับที่12ให้ค้นหาคน17คนในภาพ หนึ่งเลยนี่เด็ก เราไล่จากซ้ายไปขวาก่อน นี่1คน1คนโทรศัพท์ป่ะ นี่อีกคนหนึ่ง โทรหามาด้วย มีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3รถเข็นไม่ใช่ในหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ไม่มี แมวไม่ใช่ ในตู้ นี่ไงครบครับ ต่อไปก็13นะฮะ มาดูว่าจะมีปริศนาอะไร ช่วยปู่ย่าตายายครับหลบหนี คนร้ายด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำยังไง ยืดขึ้น เพิ่ม เอาอันนี้ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งยังไง ถอดเสื้อ ยังไม่เพิ่มอันนี้ เอาฮอทดอกออก ส่งผม เพิ่มมาละ20มีอะไรอีก อันนี้ เอาให้กิน เสื้อออก เอาทิ้งยาย เอาไม่ใช่อ่ะ <laughs> น่าจะเอานี้ ขวาง ทิ้ง ทิ้งยังไงขัดขา เอาใส่ข้างหลัง จรวด ถอดเสื้อ แล้วก็ที่หัวมีนะ นี้ รองเท้าด้วย ไส้กรอกเอาออกไม่ได้อีก อันนี้เอามากิน โอ้ อันนี้ ดื่มอีก ให้คุณยายอ๋อลาดพื้น เอาลาดพื้น ปึ๊บไม่ได้ เปิดฝาก่อน คุณเอาใส่โซ่โอ้ ใส่โซ่อันนี้กินเอง ไม่ได้ให้ตากิน เหลืออีกอันหนึ่ง เอาอันนี้ติดจรวด ติดจรวด โอ้ เรียบร้อยผ่านด่าน ด่านถัดไปก็ระดับ14นะครับ ช่วยพวกเขาลดน้ำหนักได้ถึง100 กิโล นี่ทิ้งเลย ทิ้งไปเลย รองเท้าทิ้งไปเสื้อนอก เสื้อ โอ้โหยังจะยัดลงมาอีก กำไลแขน แล้วก็อันนี้เสื้อ แขนเสื้อทิ้ง เสื้อคุณยาย อะไรเนี่ยกุญแจ15รองเท้า ที่ม้วนผม วิก ถอดวิกออก แล้วก็ลบ ถ่วงแขน แล้วก็รองเท้ากางเกง เดี๋ยว มีอะไรอีกไหม ลบหน้า อันนี้ ซ้ายขวาทิ้งถุง ในเสื้อตา ใต้กระโปรงมีอะไรไม่มี รองเท้าถอด ไม่ได้เหลืออีก50 โล50 โลอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ถกขาขึ้นดิเผื่อใส่อะไร ในนี่ในกระเป๋าคุณยายพกแตงโมว่ะ ไม่ใช่เอ้ย <laughs> ยังมีอีก ในมือนี่นะ โอ้15ช่วยแม่ปลุกลูกชายให้ตื่นนาฬิกาปลุกนาฬิกา อะไรนี่ ลูกบอลเคลี้ยงใส่แม่ถือลูกบอล ไปเล่นที่อื่นเถอะ แล้วไก่โอก ไก่โอกเอาให้แม่ ยังง่วงอยู่เหรอนาฬิกาปลุกก็ กดได้ไหมไม่ได้ในนี้มีอะไร ดึงขึ้นมารองเท้าแตะรองเท้าแตะตี เหลืออีก2อย่างครับ รองเท้า ดึงจักรจี เอารองเท้าใส่ให้ นาฬิกาปลุกไม่ได้เว้ย แถวนี้มีอะไรลูกบอล เด็กกระโดดข้ามโอ้เปิดม่าน โอเคกดไปดูเฉยๆแหละ ใต้นี้มีอะไรไหม เปิดหน้าต่างโอเค ลูกชายตื่นแล้ว ต่อไป ลากอักขระไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องอักขระ และอักขระอยู่ไหน อักขระแมวเหรอ เก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้ อ๋ออันนี้โฟลเดอร์ เป็น ง่ายสบาย อันนี้คนนอนหลับอันนี้ก็นอนหลับเหมือนกัน อันนี้เป็นหัวหน้างานนะครับหัวหน้างาน อันนี้คนพนักงานส่งของฮะ ด่านนี้ง่ายบอกเลย ต่อไปเป็นลำดับที่17ช่วยลูกน้อยให้สะอาด ให้สะอาด เอาอันนี้ ทิ้งขยะขยะก็เต็ม เอาเก็บขวดไปขาย กระป๋องเอาที่ขายได้เงินโอเค ขายครับเอาไปขาย ขายมาเสร็จปุ๊บได้เงิน2 3 3ก้อนอันนี้ทำยังไง เอาแมว เอาทิ้งเลยไหมไม่ได้ คุณแม่ เอาเงินให้ตัวเองก่อนขั้นต้น แล้วก็เอาให้แมว เอาทิ้ง ขยะ <laughs> เอาคุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมไหม เอาอุ้มลูกก่อน อุ้มลูก อุ้มแมว เอาแมวลงถังขยะ แล้วถังขยะนี่อะไรซื้อถังขยะใหม่ โอเคอาบน้ำ เด็กชอบอาบน้ำก็เอาแมวไปอาบด้วยกัน โอเคแมวก็ต้องอาบน้ำเหมือนกัน หลังจากเสร็จปุ๊บเอาเงินให้เลย เงินให้ ซื้ออากาศดีซื้อบ้าน ช่วย7คนข้าม แม่น้ำ มีจระเข้ก็เอาจระเข้ ขึ้นบกก่อนใช่ไหม จระเข้กินเลยปีนต้นไม้ จระเข้ ใส่ชุด เลสโกจระเข้ไป จระเข้แอ่งเล็ก จระเข้อยู่ในพุ่มไม้ งั้นก็ นี่เลยเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> อันนี้ฟอสเซนฮะแช่แข็งไปเลย อันนี้น่าจะเป็น มาริโอครับ โอเคอันนี้ห่วงยางได้ไหม ไม่ได้ครับ โดนกิน อันนี้ห่วงยางนี่ให้จระเข้ ไม่ได้อันนี้เอาปะขั้นต้นก่อนสไปเดอร์แมน มาริโอ แล้วก็โฟเซน แล้วก็อันนี้ กินนกอ่ะ กินนกมีปีกกินนกมีปีก ใช้เถาวัลย์ โหนเป็นซาตานทาซาน เจ้าป่า ไหลก้อนหิน เถาวัลย์แปลงเป็นต้นไม้ นี้ค้อน แปลงร่างเป็นทอ ค้อนตีไม่ได้ ค้อนแปลงร่าง ปุ๊บไม่ได้ค้อนทุบหิน โอเป็นดาบดาบเป็นอัศวิน มีปลาขึ้นมา ปลาขึ้นมาเอาห่วงยางใส่ปลาห่วงยางใส่จระเข้ ห่วงยางใส่ มีอะไรอีกไหม ห่วงยางต้นไม้ห่วงยาง ให้จระเข้จระเข้กินห่วงยาง ห่วงยางให้ปลา ไม่มี จระเข้กินปลา โอ้ โอเค19ช่วยให้ครอบครัวลดน้ำหนัก เจอกันก็ต้องลดน้ำหนักเนี่ย แมว คน คุณย่าคุณยายสุนัข แล้วก็ นก โอ้โหไม่ใช่นกคนเหรอ อันนี้คนหนึ่ง แล้วก็สไปเดอร์แมน แล้วก็มาแจกกันด้วยไหมเปิดหน้าต่างสิ เอาไป ก็อันนี้แจกัน คนในรูป เปิดดิ มีหนู เอาหนูไป นี่ ประตู กำลังเบ่งอยู่เลย แล้วก็อันนี้แจ็คแอนด์โรสไปแล้วแมงมุม แมงมุมผ่านอะไรอีกหนังสือไหมโอ้เด็กเด็ก ครบละ ผ่าน ด่านที่10นะครับก็คือช่วยให้หญิงสาวพูดคุยกับญาติของเธอ ทำไมช่วงนี้คุณดูอ้วนจัง พูดคุยกับญาติของเธอ ช่วงนี้ฉันยุ่งอยู่กับการให้ ความบันเทิงแก่แขก ทำไมคุณถึงกังวลไม่ใช่ว่าฉันจะกินข้าวกับคุณหมดฉันมีโรค ทำไมคุณถึงกังวลไม่ใช่ว่าฉันจะกินข้าวของคุณหมด ดูสิ แล้วช่วงนี้คุณมีแฟนหรือยังอะแล้วมีลูกไหม ฉันยังยุ่งกับงาน ถ้าคุณให้เงินฉันสำหรับแต่งงานและมีลูกฉัน จะทำเพื่อคุณ เงินเดือนและโบนัสเท่าไหร่ ฉันไม่รับเงินเดือนเพราะฉันต้องจ่ายคนอื่นใช่ เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าครองชีพเท่านั้นผมได้เดือนละ5 ล้าน โดนเลยเนี่ยช่วงนี้ดูแก่มากเลย ฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปฉัน ยุ่งอยู่กับงานฉันไม่แก่เท่าคุณ นี่อันนี้น่าจะเจ็บ Yeah โอเคครับก็ครบ10 ด่านเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เกมนี้นะครับเกม Annoying Puzzle Game ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ โอเคครับ ไป